สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกับมาที่วัดบุรพารามครับ มื้อนี้มีการอัญเชิญ ยาม่อนครับมาประดิษฐานที่ วัดบุรพารามเนี่ยครับ ตอนนี้ขบวนรถที่ อัญเชิญยากับกำลังเดินทางมาครับพี่น้องครับตอนนี้ยามาถึงแล้วครับ จึงใดเดี๋ยวกับส พาโชคสิพาไปเบิ่งว่ามี รถคันใดแน่มานี่ครับไปเบิ้งทะเบียนรถครับพี่น้องครับเบิ้งทะเบียนรถที่ อัญเชิญยามาครับตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือทะเบียนรถที่อัญเชิญยาม่อนมาที่วัดบุรพารามครับ843115ครับ843115ครับ เป็นรถที่อัญเชิญยามาที่ วัดบุรพารามครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ้ง ยาครับ
ขึ้นตลอด
มาเบิ้งครับ นี่แหละครับองค์ยาครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ลงรถครับองค์ยาครับ
ยาถึงมาถึงเด้อค่ะ
ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้ว องค์ย่าอมรครับพร้อมด้วย พญานาคครับ
ย่าอมรค่ะ
อันนี้องค์พญานาคที่เสียมาประดิษฐ์ที่เสาที่นี่แหละครับ
อันนี้คือ รถคันที่องค์ย่าประทับมาเด้อค่ะ
ครับ อันนี้รถตามขบวนครับเดี๋ยวไปเบิ้งรถตามขบวนครับ
42843115ค่ะ
ขั้นนี้ตามขบวนครับ9252ครับ ขั้นนี้ขั้นที่ตามขบวนแห่มากครับ9252ครับอันนี้ตามขบวนของยามากครับอันนี้ภาพด้านหลังเด้อครับพี่น้องภาพด้านหลังขององค์ยาครับ
นี่นะครับเป็นภาพด้านหลังนะครับขององค์ยาม่อนนะครับ
ครับก็สวยสดงดงามแหละครับที่ อันนี้คือทะเบียนรถเด้อพี่น้อง ทะเบียนรถที่อัญเชิญองค์ยามาครับ 843115ครับ 843115ครับ
ทะเบียนรถติดตามเด้อค่ะพี่น้อง 9252 ค่ะ9252
สวยงามครับพี่น้องครับ
ว่าตัวใดนั่นเห็นบ่ 431
นะ อันนี้มันก็หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเสี่ยงโชคได้เด้อครับ843115ครับ อันนี้ เป็นรถที่อัญเชิญองค์ญามาครับ เป็นเลขสวยอยู่ครับ พี่น้องเอาไป วิเคราะห์หรือไปตัดเอาได้เด้อครับพี่น้องว่าจะเอาตัวใดก็ได้ครับ อันนี้คือรถสร้างครับขั้นที่นำขบวนครับ ขั้นที่หนึ่งครับขั้นที่นำขบวนขององค์ญามาครับ CC95 ครับ CC95 ครับขั้นนี้เป็นขั้นนำขบวนครับ เนาะ อย่างใดพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับบางที่อาจจะเป็นเลขนำโชคก็ได้ครับ
มันแต่วันพระแต่วันพระพุ่น
เมื่อใดก็ฝัน โอ้ฝันว่าจังไดก็
โอ้ยคันเพิ่นบ่ให้เป็นตัวให้เป็นหัว
โอ้ฝันว่า ที่มากราบเพิ่นแม่นบ่
มันแน่นอนอยู่นี่แหละ
โอ้นอนอยู่นี่เลยติ
นอนเป็นไฟใต้ธูปใต้เทียนฮู้ บ่ให้เป็นตัวเด้อเลขให้ สองหัวว่าซั่น
โอ้เพิ่นบอกอ่ะ
มาเมื่อวานมาเห็นเลขสองหาอยู่นั่นซะดีว่านี่
โอ้เมื่อวานมาเห็นเลขสองหาอย่างนั้น
เออ
สงสัยอยู่ดิติ
สงสัยแล้วว่าดิ คือ ขึ้นมักอยู่
งวดนี้บ่ให้เป็นตัวเด้อติ
เออ
ที่เป็นปัญหาประสนบ่เพิ่นว่า
แต่ว่าตีใส่สองหาต้นตัวว่าซั่นดอก
ย้ำความฝันให้ฟังให้ด้วยเพิ่นว่าจังไดก็
โอ้ย
งวดนี้ติ
นี่จะเห็นรูปเด้อโอ้ย
งวดนี้สิบ่ให้เป็นตัวเด้อติ
เออ ให้เป็นปัญหาดอกว่าซั่น จุดธูปจุดเทียนเหลี่ยมยุบๆอยู่นี่ล่ะ มื่นตาขึ้นห้วยกู ฝันตัวอยู่ว่าซั่น ไม่ว่าบ่ให้เป็นตัวดอกให้เป็นปัญหาดอกให้สองหัวว่าซั่น
ให้สองหัวเท่านั้นแม่นบ่คำเดียวแม่นบ่
เท่านั้น เท่านั้น
โอ้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
อันนี้ตาบุญมีเรามานอนอยู่นี่หูเมียขึ้น ว่ามันเป็นความจริงว่าซั่นที่แท้มันเป็นฝันแม่นบ่
เออ มันไม่เรียกสองหาเมื่อวานไปเห็นอย่าง
วันมาเบิ่งก็มีสองหาอยู่นี่ติ
สองหาเลย เออ แม่นแต่สองหาว่าซั่น
ให้เป็นปัญหาเด้องวันนี่ที่ว่าให้เป็นตัวที่
เออให้สองหัวซื่อ
ให้สองหัวครับเพิ่นให้เป็นปัญหาให้คุณตาบุญมีมา ให้สองหัวเด้อพี่น้องเด้อเอา จังไดเฮาก็ไปวิเคราะห์เอาครับ
สิตีได้ก็แล้วแต่แต่ว่า
ครับ
เจ้าฝันบ่คิวดอกคุมื้อนี้
เอามันเที่ยวตัวนี่แหละมันเที่ยวอ่ะ ฟังเอาเด้อพี่น้องสองหัวนี่มันเป็นได้สองอย่างนะครับเป็นทั้งสองหาแล้วก็เป็นทั้ง26แล้วบอกว่ามานอนเบิ่งแล้วบัดหูเมียขึ้นมาก็มาเห็นเลขสองหาอยู่นี่อีกคือสองหาอยู่นี่แหละครับ อยู่หน้าปูเฮานี่
มันเรียกสองหาดี
สองหา
แล้วเบิ่งของเมื่อวานดิ เจ้าเขียนยังไงอยู่
นี่ 25 มีนาคม
สอง
2564นี่ครับ นี่ครับ เราว่ามาเห็น ของจริงมันมีอยู่ตัวเนี่ยสั่น25 มีนาคม 2564เราฝันว่า เรามานอนอยู่นี่ครับหูเมียขึ้นมาอันไหนฝันเราจนตื่นขึ้นมามันความฝันว่าสั่น มาขอโชคขอลาภน้ำปูเฮานี่ล่ะงานนี้ปูบอกว่างวดนี้บ่ให้เป็นโตเด้อว่าสั่น สิให้เป็นปัญหาว่าสั่น ปัญหาก็คืองวดนี้สิให้ สองหัวเท่านั้นว่าสั่นครับ เอาพี่น้องก็ไปแปลเบิ่งเด้อครับสองหัวมันสิเป็นหยังครับ ครับตอนนี้ก็ พระอาจารย์เพิ่นก็ทำ ที่ ต้อนรับญาครับ อันนี้เป็นการอัญเชิญเด้อครับอัญเชิญญามาประดิษฐานอยู่นี่แหละครับ ที่วัดบุรพารามของเรานี่แหละครับ โดย พ่อวิชัยครับเป็นผู้ ครับอันนี้ก็เป็นพญานาคสามเศียรครับที่มาประดิษฐ์อยู่นี่แหละครับเสา ด้านหน้านี่ครับ ด้านหน้าขององค์ญานี่ครับ นี่แหละครับสองเสานี่เสียมาประดิษฐ์นี่ครับนาคสามเศียร
ของห้องนั่นแหละ
นี่แหละครับนาคสามเศียรเสียมาประดิษฐ์ เสียมาประดิษฐานไว้นี่ครับ เอานี่ อันนี้ ชุดหนึ่งอยู่นี้ครับชุดหนึ่งก็มาอยู่นี้ครับ นี่ครับ สวยงามครับอันนี้ยังบ่ทันแล้วเด้อครับเพิ่นสิมาติดตั้งอยู่ที่เพิ่นสิมาปั้นต่ออยู่นี่ครับตัวนี้ครับ
ยับเต้นออกไปก็ได้ตัว
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับโปรดสังเกตที่แก้มปูด้วยครับเห็นเลข82ครับ82หรือ83เนี่ยแหละครับพี่น้องครับเบิ้งให้ชัดๆครับ แต่สพระโชคเห็น82หรือ83เลยครับ สวยครับเลข8สวยครับ82หรือ83เด้อพี่น้องเบิ่งซอยกันครับ เบิ่งที่แก้มของปูเนี่ยนะครับปูเพิ่นดีใจครับยามามื้อนี้ครับ ปูเพิ่นเยี่ยมต้อนรับยาครับแล้วก็ได้นี่แหละครับตัวเลขยุบแก้มปูนี่82หรือ83นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับหรือว่าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ ยังไงก็ทักมาเด้อครับเด้อ ทักมาครับคอมเมนต์มาครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาครับว่า พี่น้องเห็นเป็นตัวใดแต่สพระโชคหรือ83หรือ82เนี่ยแหละครับที่แน่ๆคือ8ครับ อันนี้ว่ามันมโนเด้อครับเห็นอีหลีครับพี่น้องครับเห็นอีหลีครับอยู่แก้มปูนี่ครับอยู่โหนกแก้มครับ นะครับพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อครับเบิ่งให้ชัดเจนครับเอา จังไดกับพี่น้องครับ ไปวิเคราะห์เอาครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้องค์ญาก็ได้มาถึงที่ประดิษฐ์แล้วครับที่วัดบุรพารามแล้วครับตอนนี้ก็กำลังเอาลงจากรถเครนครับ ก็ถือว่า เอาลงยากอยู่ครับพี่น้องครับเป็นการยากลำบากพอสมควรครับที่อาจจะสูงกว่า นิดนึงครับอาจจะสูงกว่านิดนึงแต่ก็คิดว่าคือสิบ่เป็นหยังดอกสร้างเพิ่นก็สิตบแต่งเอาครับพี่น้องครับ ครับพิธีอัญเชิญญาก็มาถึงที่ประดิษฐ์แล้วครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เขามารับชมรับฟังครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆครับ ถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ